คืออย่างที่บอกครับว่านยาอันเนี้ยไม่ได้มีเฉพาะแค่มีสรรพคุณอย่างเดียวนะ แต่มีพุทธคุณด้วย
พุทธคุณด้วยครับ
มีความหมายทั้งหมดนะครับเราเริ่มต้นกันก่อนเลย อันนี้คือ
เป็นว่านโด่งไม่รู้ลม
ปราบธรณี
คือไปเราเดินย่ำไปบนธรณี
ครับ
จะไม่มีศัตรู
อ๋อ
แต่ถ้าดังด้านพุทธคุณ
ครับ
คือไม่มีศัตรูแต่ถ้าด้านสรรพคุณ ปวดเอวปวดเข่าปวดอะไรเกี่ยวกับรักษากำลังเป็นยากำลังกระโดงไม่รู้ล้ม
ครับผม โอ้ครับผมครับผมอ่ะต่อเลยอันนี้ขมิ้น
หัวไพล
ไพล
ไพลเหลือง หัวไพล
อ๋อหัวไพล
หัวไพล ไว้ใช้เกี่ยวกับแผลลวก
ครับ
น้ำร้อนลวกเป็นเลือดงดหัวไพลต่างๆจะเป็นน้ำมันนวด
ครับ แล้วในทางพุทธคุณล่ะ
พุทธคุณ เขาเรียกว่าตีผีตายเขาจะมียันลงไพลไว้เคี่ยนผีเวลาผีเข้าคน
โอ
เขาเรียกว่าเนี่ยคือทางภาคใต้เขาเรียกว่าเนี่ยตีผีตาย
้ ก็คือป้องกันพูดผีปีศาจงี้เหรอ
ต้องหัวไพล
โอ้โห
แล้วก็จะมีการจานยันอักขระเล่ยันลงด้วยครับ
หมอเบสนี่สุดยอดจริงอ้าวต่อไปครับ
ไอ้นี้ก็จะเรียกว่า สาวหลงนี่คือด้านเสน่ห์
สาวหลง อันนี้อยากได้
นี่คือยาเสน่ห์ครับ
<laughs> อันนี้อยากได้ส่วนตัว
ว่านเสน่ห์ครับนี่ก็ว่านสาวหลงดุมดู
ว่านสาวหลง
จะหอม หลงแน่ดู
โอ้มันหอมถึงว่าสาวหลง
นี่สาวหลง
อ่ะอันนี้เป็น
ครับ ว่านประมาณ200ชนิดเยอะไปเลยนี่วัวร้อยรู เยอะนี่เป็นว่านของสัมปันนี่คือเป็นว่านโถ
คือว่านรวมว่านประมาณ200ชนิดจากเขาอ้อ
200 โถห่อครับ